ถ้าคุณกำลังเลื่อนไปใกล้ปุ่มกด หยุดตรงนี้ก่อน สามสิบ วินาทีถัดไป อาจเป็นวินาทีที่คุ้มค่าที่สุดของวันนี้ วินาทีที่ตัดสินว่าคุณเทรดด้วยระบบ หรือคุณวิ่งตามเสียงตะโกนของตลาด คลิปนี้ผมจะให้สคริปต์ก่อนกดที่คุณอ่านตามได้ทันที เพื่อดับ FOMO ให้มือไม่ลั่น ไม่ต้องเชื่อผมตอนนี้ก็ได้ ขอให้ลองทำไปพร้อมกัน แล้วสังเกตใจตัวเองว่ามันช้าลง โฟกัสขึ้น และอิสระจากความเร่งเร้าได้ยังไง พร้อมนะ ย้ายมือออกจากเมาส์เล็กน้อย วางฝ่ามือบนโต๊ะให้สัมผัสผิวเย็นๆ ถอนหายใจช้าๆหนึ่งครั้ง ลองฟังเสียงในหัวตอนนี้ มันบอกว่ารีบเดี๋ยวหลุดรถไฟใช่ไหม ผมจะพาคุณปรับจากต้องรีบเป็นชัดก่อนค่อยกด ด้วยสคริปต์ สามสิบ วินาทีนี้ และเราจะทำไปพร้อมกันเดี๋ยวนี้เลย เริ่มที่วินาทีศูนย์ถึงห้า หลับตาลงนิดเดียว แล้วเปิดตาแบบมีสติ ขยับไหล่ให้ตกไม่เกร็งคอ เอ่ยในใจชัดๆว่า ตอนนี้ฉันจะกดเฉพาะเมื่อเงื่อนไขของฉันครบ ไม่ใช่เพราะมันวิ่งเร็ว วินาที ห้าถึงสิบห้า หายใจตามจังหวะ สี่ สอง หก หนึ่ง รอบ สูดเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้น หนึ่ง สอง ผ่อนออกยาวๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ระหว่างคายลมหายใจให้ปล่อยคางลงเล็กน้อย แล้วกว้างสายตามองทั้งจอ ไม่จิ้มไปที่แท่งเดียว บอกตัวเองว่า ฉันเห็นทั้งภาพไม่ใช่แค่เสี้ยววินาที วินาที สิบห้าถึงยี่สิบสอง ถาม สาม คำถามทองคำในใจให้จบแบบไม่โกหกตัวเอง ข้อ หนึ่ง ถ้าฉันรออีกหนึ่งแท่ง ฉันจะได้ข้อมูลใหม่อะไร ถ้าคำตอบคือไม่มีถือว่าผ่าน ข้อ สอง สอง เงื่อนไขหลักของระบบฉันครบจริงไหม ไม่ใช่การนับ หนึ่ง เป็น สอง ถ้าครบถือว่าผ่าน ข้อ สาม จุดยอมแพ้ของฉันอยู่ตรงไหน และฉันโอเคที่จะยอมเสียลบ หนึ่ง R ตรงนั้นไหม ถ้าโอเค ถือว่าผ่าน วินาที ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด ดูคะแนน state ของวันนี้แบบไวๆ รวมพลังงาน อารมณ์ ความชัด ศูนย์ ถึง สิบ ตามจริง ถ้ารวมแล้ว SKAT น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเก้า ฉันจะไม่กดตอนนี้ เข้าโหมดดูชี้ผ่าน สิบห้า นาที ถ้า ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ ฉันจะใช้ half size เท่านั้น แต่ยังต้องครบ สอง เงื่อนไขตามเดิม บอกตัวเองว่าฉันให้คะแนนตัวเองก่อนตลาดให้คะแนนฉัน วินาที ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตรวจสั้นๆว่าตั๋วคำสั่งเป็น limit พร้อม OCO มี Stop และ Target ครบแล้วหรือยัง ถ้าใช่ ใช่ ใช่ ทั้ง สาม ส่วน ให้พูดในใจว่าอนุมัติแล้วค่อยกด ถ้ามีไม่ข้อใดข้อหนึ่ง ให้พูดว่ารออีกแท่ง พลิกนาฬิกาทราย หกสิบ วินาที หรือกดตัวจับเวลา แล้วปล่อยผ่านก่อนหนึ่งจังหวะ นี่คือสคริปต์ สามสิบ วินาทีดับ FOMO เวอร์ชั่นแกนกลาง แต่เพื่อให้คุณใช้ได้จริงในทุกสถานการณ์ ผมมีเวอร์ชั่นเฉพาะเหตุการณ์ ให้คุณหยิบใช้ตามอารมณ์ที่เจอในสนามจริง ถ้าคุณเพิ่งแพ้ไม้เมื่อกี้และกำลังอยากเอาคืน ให้ใช้เวอร์ชันนี้ทันที หายใจ สี่ สอง หก หนึ่ง รอบ แล้วพูดในใจว่า ฉันไม่พิสูจน์อะไรกับตลาด ฉันพิสูจน์ว่าฉันทำตามระบบได้ จากนั้นถาม สาม ข้อเดิมให้ครบ ถ้าคำตอบยังไม่ชัด ให้เดินออกจากจอ ยี่สิบเก้า ดื่มน้ำ สิบ จิบ กลับมาแล้วค่อยตัดสินใจใหม่ คุณกำลังซ่อมสมองส่วนด่วน ให้กลับมาใช้สมองส่วนเหตุผลก่อนทันเวลา ถ้าคุณเพิ่งชนะใหญ่แล้วกำลังอยากได้เพิ่ม ใช้เวอร์ชันนี้ หายใจหนึ่งรอบ แล้วบอกตัวเองว่าโมเมนตัมที่ฉันอยากรักษา คือวินัยไม่ใช่ยอดเงิน ตรวจ SKAT Score to Size อีกครั้ง ถ้าคะแนนยังดีมาก คุณก็ยังต้องผ่าน สอง เงื่อนไขเหมือนเดิม แต่ถ้ารู้สึกใจเต้นเร็วกว่าปกติ ให้ลบ half size อัตโนมัติอีก หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อกันอีโก้ที่กำลังขยายแบบเงียบๆ การชนะไม่ได้แปลว่าเราต้องรีบเพิ่ม การชนะแปลว่าเราต้องรักษาสิ่งที่ทำให้ชนะ ถ้าเป็นช่วงข่าวแรง ใช้เวอร์ชั่นฝุ่นตก พูดอย่างสั้นๆว่าหลังข่าวรอ สามสิบ นาที ฉันไม่แข่งกับฝุ่น ตั้งตัวจับเวลา สามสิบ นาทีทันที ระหว่างรอให้ทำ Micro Exposure คือดู ชี้ ผ่าน บันทึกไว้ว่าใน สามสิบ นาทีนี้คุณผ่านสัญญาณเทียมไปกี่ครั้ง นี่คือกำไรเงียบที่กราฟไม่แสดง แต่บันทึกจะแสดงให้คุณเห็น ถ้าวันเงียบราคานิ่งจนเบื่อ ให้ใช้เวอร์ชั่นไม่สร้าง action หายใจหนึ่งรอบแล้วบอกตัวเองว่า ความเงียบคืองานของฉัน งานของฉันคือรอสองเงื่อนไข ไม่ใช่สร้างเหตุผลเพื่อกด วางมือให้พ้นเมาส์เล็กน้อย มองทั้งจอ แล้วทำ One-Candle Test ถ้าสัญญาณไม่ซ้ำในแท่งถัดไป ให้ปล่อยเลยตามเลย อย่าพยายามบิดกราฟเพื่อให้กลายเป็นสัญญาณที่ไม่มี ผมอยากพาคุณเข้าใจข้างในของ FOMO แบบง่ายๆ เวลาความอยากกดระเบิดขึ้น สมองส่วนเอาตัวรอดจะดังขึ้นก่อนเหตุผลเสมอ มันเก่งมากในการยิงภาพทำไมกดตอนนี้จะเสียโอกาสให้เราเห็นวูบหนึ่ง แต่ระบบของคุณคือเสียงเงียบที่ต้องการเวลานิดเดียวเพื่อพูด สคริปต์ สามสิบ วินาทีจึงเป็นพื้นที่ว่างเล็กๆ ระหว่างคุณกับปุ่มกด พื้นที่ที่ให้เสียงเงียบของระบบมีโอกาสชนะเสียงดังของอารมณ์ คุณไม่ได้ช้า คุณเฉียบคมขึ้น
ตอนนี้ลองซ้อมกับสถานการณ์จำลองสั้นๆ ราคาเพิ่งทะลุ high day พร้อม volume เด้งขึ้น แชทด้านข้างเริ่มโหวกเหวก คุณรู้สึกนิ้วจะขยับ เราทำสคริปต์เดิม หายใจ สี่ สอง หก กว้างสายตา ถาม สาม ข้อทองคำ รออีกแท่งแล้วจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่ม คำตอบอาจคือ จะได้เห็นว่าทะลุแล้วรักษาเหนือ high ได้ไหม สอง. เงื่อนไขของฉันครบจริงไหม อาจต้องการรอ confirm จาก time frame ย่อยอีกนิด จุดแพ้อยู่ไหนและฉันโอเคไหม ถ้าจุดแพ้กว้างจนเกิน หนึ่ง R และคุณไม่โอเค แปลว่า FOMO กำลังจะทำให้คุณเปิดไม้แพงเกินไป พูดคำว่า รออีกแท่ง แล้วปล่อยผ่าน ถ้าทะลุจริง คุณยังมีโอกาสเข้าเมื่อเงื่อนไขครบ ถ้าหลุด คุณเพิ่งหลบหลุมที่เพิ่งขุดเสร็จหมาดๆ กรอบเล็กๆ ที่ช่วยได้มาก คือการประกาศขนาดเสี่ยงตามคะแนนทุกครั้งที่คุณใช้สคริปต์ เมื่อคุณบอกตัวเองว่าวันนี้ฉัน half size นิ้วคุณจะเชื่อฟังโดยอัตโนมัติ เพราะคำสั่งถูกส่งจากระบบไม่ใช่จากความอยาก คุณยังมีโครงเบรกเกอร์ติดตั้งอยู่เสมอ เช่น สอง Stop Day โดน สอง ไม้ปิดวัน เพื่อกันไหลลงของอารมณ์ในวันที่ไม่เป็นใจ สคริปต์ก่อนกด บวกเบรกเกอร์หลังผิดพลาด คือคู่หูที่ทำให้คุณรอดวันแรงแบบมีศักดิ์ศรี หลายคนถามผมว่า แล้วถ้าเงื่อนไขไม่ครบ แต่ราคาวิ่งต่อไปสวยๆล่ะ จะไม่เจ็บใจเหรอ เจ็บใจบ้างเป็นเรื่องมนุษย์ แต่จำไว้ว่าเราไม่ได้เทรดทุกแท่ง เราเทรดค่าเฉลี่ยระยะยาว การไม่กดไม้ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ คือการปกป้อง expectancy ของระบบ ถ้าวันนี้คุณพลาดรถไฟหนึ่งขบวน แต่ยังยืนอยู่บนชานชาลา พรุ่งนี้คุณยังขึ้นขบวนต่อไปได้ แต่ถ้าคุณวิ่งข้ามรางตามรถไฟ คุณจะหลุดจากสถานีและเสียทั้งวัน สคริปต์ สามสิบ วิคือการเลือกอยู่บนชานชาลาอย่างมีสติ ผมอยากให้คุณมีบัตรคำ สามสิบ วิติดขอบจอ เขียนสั้นๆว่า หายใจ สี่ สอง หก กว้างสายตา ถาม สาม ข้อทองคำ Score เท่ากับ Size Limit บวก OCO ใช่ใช่ใช่ เท่ากับกด ไม่เท่ากับรออีกแท่ง แค่นี้พอ ทุกครั้งที่เห็นมันจะเตือนสมองว่าเรามีขั้นตอนเดียวกันก่อนกดเสมอ และถ้าคุณอยากได้รุ่นสั้นสุดสำหรับจังหวะเร็วมาก ให้ใช้สคริปต์ สิบ วิแบบนี้ หยุด สอง วิ หายใจเข้า สอง วิ คาย สอง วิ ถาม ครบ สอง เงื่อนไขไหมในใจ สอง วิ ถ้าไม่ครบ พูดคำว่าผ่าน สอง วิ แล้วเอามือออกห่างเมาส์ ถ้าครบ ค่อยเรียกสคริปต์ สามสิบ วิเต็มเพื่ออนุมัติ ลองวางมือบนโต๊ะอีกครั้ง แล้วฟังผมอ่านเวอร์ชั่นเต็มอีกหนึ่งรอบให้คุณจำขึ้นใจ เริ่มตอนนี้เลย ฉันหยุดหนึ่งจังหวะเพื่อให้ระบบดังขึ้น หายใจเข้า สี่ กลั้น สอง ผ่อน หก ฉันกว้างสายตามองทั้งภาพ ถ้ารออีกแท่ง ฉันจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่ม สอง เงื่อนไขของฉันครบจริงไหม จุดแพ้ของฉันอยู่ตรงไหน และฉันโอเคไหม คะแนนวันนี้พาฉันไปที่ไซส์ไหน น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเก้า ฉันดู ชี้ ผ่าน ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ฉันครึ่งไซส์ มากกว่า ยี่สิบห้า ฉันไซส์ปกติ ฉันใช้ limit พร้อม OCO เสมอ ถ้าใช่ทั้ง สาม ฉันอนุมัติ ถ้าไม่ใช่ ฉันรออีกแท่ง จำประโยคนี้แล้วอ่านตามเบาๆ ก่อนทุกไม้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอำนาจในการตัดสินใจ กลับมาอยู่ในมือคุณอีกครั้ง ไม่ใช่ในมือของตลาด ปิดท้าย ผมอยากให้คุณตั้งภารกิจเล็กๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนี้ เขียนตัวชี้วัดความสำเร็จลงในสมุด one-liner ง่ายๆว่า วันนี้ฉันใช้สคริปต์ สามสิบ วิก่อนทุกไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์และฉันพูดคำว่า รออีกแท่งอย่างน้อย สาม ครั้ง คืนนี้หลังปิดจอให้คุณสรุปเป็นหน่วย R เท่านั้น แล้วติ๊กว่าใช้สคริปต์ครบกี่ครั้ง คุณจะเห็นตัวเลขไม้พลาดเพราะ FOMO ลดลงอย่างน่าประหลาดใจภายในวันเดียว ความภูมิใจเงียบๆ จะกลับมาไม่ใช่เพราะวันนี้เขียวหรือแดง แต่เพราะคุณทำสิ่งที่คุณสัญญากับตัวเองได้ครบถ้วน ครั้งต่อไปที่เสียงในหัวตะโกนว่า รีบเดี๋ยวหลุด ให้คุณยิ้มเบาๆ แล้วเปิดสคริปต์นี้ในใจอีกครั้ง สามสิบ วิไม่ได้นาน แต่พอที่จะเปลี่ยนชะตาของทั้งวันจาก รีบแล้วพังเป็นชัดแล้วค่อยกด มือคุณจะไม่ลั่น เพราะคุณไม่ปล่อยให้มันลั่นตามใจ คุณให้มันกดตามระบบ และเมื่อทำซ้ำพอ คุณจะพบว่า FOMO ไม่ได้หายไปไหน แต่มันเบาลงจนไม่มีพลังพาคุณออกนอกทางได้อีกต่อไป คุณคือคนคุมเกม ไม่ใช่คนถูกเกมคุม แล้วพอร์ตของคุณก็จะค่อยๆ สะท้อนความจริงข้อนั้นออกมาด้วยความนิ่งที่คุณสัมผัสได้ทุกวัน
ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือ checklist ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ และตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป